สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์อยู่นะครับผม เฮ้ย เพื่อนๆ มีอะไรอยากให้ดู อยากให้ดูแบบ เฮ้ย เจ๋งมากเลยอะ คุณเห็นข้างหน้านี่ปะ คุณเห็นข้างหน้านี่ปะ เออ คุณเห็นข้างหน้านี่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง <laughs> โทรศัพท์มันขึ้นอะไรมาไม่รู้ โอเค คุณเห็นข้างหน้านี่ปะ เฮ้ย ไปเจอศิลปะอยู่ตัวหนึ่งอะ เจ๋งมากอะ